TopMent Thailand สวัสดีค่ะ คลิปนี้แอดจะพาทุกคนไปดูฝรั่งสาวที่ชื่อว่า Em พาเที่ยวเมืองไทยกันนะคะ Em เป็นสาวชาวอังกฤษที่ได้เดินทางมาท่องเที่ยวในเมืองไทยเมื่อปี สองพันสิบแปด และได้ถ่ายคลิปการท่องเที่ยวของเธอและเพื่อนๆเอาไว้ และนำออกมาเผยแพร่ผ่านช่อง YouTube ของตัวเองเอาไว้ ตั้งแต่วันที่ สิบห้า มกราคม ปี สองพันสิบเก้า คลิปนี้มีการรับชมไปแล้วมากกว่า หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น วิว ซึ่งสาว Em ได้ให้รายละเอียดเอาไว้เพียงสั้นๆว่าการเดินทางที่น่าตื่นตาตื่นใจในประเทศไทยของพวกเราเมื่อปี สองพันสิบแปด เราไปเที่ยวที่กรุงเทพ เชียงใหม่ ภูเก็ต และกระบี่ ซึ่งคลิปของเธอนั้นถ่ายทำและตัดต่อได้อย่างสวยงาม จนทำให้มีความรู้สึกอยากเก็บกระเป๋าออกไปเที่ยวบ้างเลย และเช่นเคยนะคะ แอดก็ได้รวบรวมความคิดเห็นของชาว YouTube ที่ได้ชมคลิปนี้มาเล่าสู่กันฟังแล้ว ส่วนความคิดเห็นของพวกเขาจะเป็นอย่างไรบ้างนั้น ไปรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ ความคิดเห็นแรกนะคะฉันชอบวิดีโอนี้มาก ประเทศไทยเป็นหนึ่งในประเทศที่ฉันโปรดปรานมากที่สุดเท่าที่ฉันเคยไปมา และฉันก็แทบจะรอไม่ไหวแล้วที่จะได้กลับไปที่นั่นอีกครั้ง ความคิดเห็นต่อมานะคะ เมืองไทยดูสวยงามอย่างไม่น่าเชื่อ ฉันอดใจรอไม่ไหวแล้วที่จะได้ไปท่องเที่ยวในดินแดนแห่งนี้ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ประเทศไทยอยู่ในลิสต์ของฉันอยู่แล้ว แต่คลิปของคุณได้ทำให้ฉันอยากไปที่นั่นมากยิ่งขึ้นไปอีก ความคิดเห็นต่อมานะคะประเทศไทยน่าทึ่งมาก ผมตกหลุมรักมัน ผมได้ไปที่นั่นเมื่อฤดูใบไม้ร่วงที่ผ่านมา ประเทศไทยจะเป็นประเทศที่ผมต้องกลับไปอีกหลายครั้ง เพราะมันสนุกจริงๆ นอกจากนี้คุณยังสามารถหาซื้อมะม่วงสุดอร่อยได้ในราคาที่ต่ำกว่ากิโลละ หนึ่งร้อย บาท และไปใช้บริการนวดชั่วโมงละ สองร้อย บาทได้อีกด้วย ความคิดเห็นต่อมานะคะ โอ้พระเจ้า คุณได้ลองเล่นน้ำกับช้างด้วยคิดไม่ออกเลยว่ามันจะสนุกมากมายขนาดไหน ความคิดเห็นต่อมานะคะ ไม่อยากจะพูดเลยว่าคลิปนี้ดีจริงๆ ฉันกำลังวางแผนจะไปเที่ยวที่ประเทศไทยในช่วงสิ้นปีนี้เป็นเวลาประมาณหนึ่งเดือน และคิดว่าออกเที่ยวเริ่มตั้งแต่เชียงใหม่ ไล่ลงไปจนถึงทางภาคใต้ของไทย ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยว่าคุณถ่ายทำคลิปทั้งหมดนี้ด้วย GoPro Hero เจ็ด ความคิดเห็นต่อมานะคะผมเองก็อาศัยอยู่ในประเทศไทย และรู้สึกได้ว่าคลิปของคุณดีมาก และคุ้มค่าแก่การดูมากๆ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ดูเหมือนว่ามันจะเป็นทริปที่ดีของคุณเลยนะ ฉันเองก็เคยมาเที่ยวที่เมืองไทยด้วยเหมือนกัน ซึ่งฉันชอบมาก ความคิดเห็นต่อมานะคะ ว้าว สุดยอดมาก ฉันรักเมืองไทย ฉันอยากไปเมืองไทย ความคิดเห็นต่อมานะคะ มันสวยมาก รักทุกอย่าง รักทุกจุดหมายปลายทาง ขอให้มีความสุขและสนุกไปกับมันนะ ความคิดเห็นต่อมานะคะ คลิปนี้ดีมาก เมืองไทยนี่สุดยอดจริง ผมอยากกลับไปเที่ยวเมืองไทยให้เร็วที่สุด ความคิดเห็นต่อมานะคะ การได้เล่น ได้สัมผัส ได้คลุกคลีกับช้าง การผจญภัยทางน้ำนั้นยอดเยี่ยมมาก ความคิดเห็นสุดท้ายนะคะ ดูจบทำให้ฉันอยากไปเที่ยวพักผ่อนบ้างแล้วสิ จบแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ และสำหรับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ที่ต้องการอ่านความคิดเห็นทั้งหมด หรือรับชมคลิปต้นฉบับด้วยตนเอง แอดได้แปะลิงก์ต้นฉบับเอาไว้ในรายละเอียดแล้วนะคะ และถ้าหากในคลิปนี้มีการบรรยายที่ผิดพลาด อ่านออกเสียงผิด หรือมีข้อมูลที่ผิดพลาด แอดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ซึ่งเพื่อนๆสามารถคอมเมนต์บอกข้อมูลเพิ่มเติม หรือเพื่อแก้ไขข้อมูลให้ถูกต้อง หรือบอกวิธีการอ่านออกเสียงที่ถูกต้องได้เลยค่ะ และพบกับเรื่องราวดีๆได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ